สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นรุ่นขวัญถุงมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญสวยๆกระไหล่ทองเต็มๆเนี่ยกับกระไหล่เงินเต็มๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางเลยนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงข้อศอกท่านนะครับมุมฝั่งขวานะครับบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแซมนะครับอยู่ด้านในนะครับบริเวณจีวรนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับบริเวณข้อมือเนี่ยบริเวณด้านในจีวรนะครับผมอาจจะมีขีดนะครับหนาๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดแรกนะครับจุดสังเกตของผมนะครับในการพิจารณานะเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณงองูนะครับผมปลายงองูเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับลากยาวมานะครับผมทะลุสระเอนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตัวงองูนะครับผมปลายหางงองูเนี่ยจะมีเส้นแตกลากยาวมานะครับทะลุสระเอออกมาเลยนะครับผมเนี่ยครับบริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมลากยาวมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับตรงมุมเข่ามุมฝั่งขวานะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นซ้อนนะครับอยู่ด้านในนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเข่านะครับผมเนี่ยจะมีเส้นซ้อนนะครับคมๆนะครับอยู่ด้านในนะครับบริเวณตรงนี้นะเส้นตรงนี้เขาจะคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะผมเอียงให้ดูนะครับลักษณะเนี่ยจะคมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณวอแหวนนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดูบริเวณตัววอแหวนนะครับผมปลายหางวอแหวนเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเส้นแตกและคมนะครับผมลักษณะแบบนี้เป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณเข่านะครับมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นนะครับซ้อนอยู่ด้านในเป็นเส้นลวดนูนขึ้นมาคมๆเลยนะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนขึ้นมานะครับแต่สั้นกว่านะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับมุมเข่าฝั่งขวานะครับผมเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับเส้นด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนขึ้นมาคมลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะต้องคมแบบนี้เลยนะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมเช่นกันนะแต่สั้นกว่านะครับผม ลักษณะนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นของผมนะครับผมแล้วเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับมุมด้านบนนะครับพื้นเนี่ยก็จะเป็นรอยลักษณะเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับแล้วขอบลวดด้านในเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดเล็กๆนะด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดแบนกว่านะครับด้านในนะด้านในเนี่ยจะยกสูงขึ้นมาเป็นเส้นลวดนะครับผมด้านบนเนี่ยจะลักษณะจะคล้ายๆแบนๆนะครับเป็นแอ่งกระทะลงไปเล็กน้อยนะครับผมแล้วผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับพื้นนะครับตรงกลางลักษณะแบบนี้นะอาจจะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับในความเข้าใจของผมนะ พื้นเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับแล้วบริเวณนะครับตรงเข่าองค์พระเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะแล้วตัวหนังสือนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมานะครับคมนะครับเป็นเส้นลวดหนาๆนูนขึ้นมาคมลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับมุมล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยไม่ค่อยสวยมากนะครับแต่ก็ยังมีมูลค่าถึงหลักหมื่นต้นเลยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมด้านบนนะครับฝั่งขวานะครับผมเห็นไหมครับบริเวณนะครับตรงขอบลวดเนี่ยจะเป็นลักษณะแอ่งนะครับลงไปลึกลงไปลักษณะแบบนี้แล้วเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดลักษณะแบบนี้นะครับแล้วผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณใบหน้าของท่านนะบริเวณใบหน้าของท่านนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับลำตัวองค์พระนะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆนะครับผมเป็นรอยเหนอะๆมากกว่าตรงพื้นเหรียญอีกนะครับจะเป็นจ้ำๆเลยนะครับผิวลักษณะคล้ายๆผิวมะระนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับเห็นไหมจะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะแล้วเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจะดูนะครับบริเวณยอยักษ์นะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะจะมีขีดนะครับผมในพื้นยอยักษ์นะครับผมแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นยอยักษ์นะครับผมบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีขีดนะครับขนแมวนะครับคมๆนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเป็นขีดหลายๆเส้นนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะจะต้องคมนะครับเป็นขีดขนแมวลักษณะแบบนี้นะแล้วเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับผมบริเวณขอบลวดนะครับตรงกลางเนี่ยด้านในเนี่ยจะมีเส้นขนแมวโค้งๆนะครับอยู่บริเวณใต้ขอบลวดนะครับผมแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมใต้ขอบลวดเนี่ยก็จะมีเส้นโค้งๆนะครับซ้อนอยู่ด้านในนะครับเป็นเส้นนูนนะครับแต่ไม่คมมากนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะครับเป็นตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาของผมด้วยเช่นกันนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณยันนะครับมุมด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้จะมีขีดยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับเป็นขีดสั้นๆนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับยันด้านบนนะครับผมเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับแล้วบริเวณด้านในเนี่ยก็จะเป็นขีดนะครับตีคู่กันลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นขีดคู่กันนะแต่ด้านนอกเนี่ยจะยื่นออกมานะครับเป็นขีดเดียวนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3นะเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตัวยอหญิงนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณนะครับตรงตัวยอหญิงนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเป็นแฉกนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นขีดขึ้นไปด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นขีดลงมาลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะครับผมเอียงให้ดูนะครับลักษณะนะครับเป็นตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณยันด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้นะปลายยันเนี่ยจะติดกับขอบลวดนะครับผมแล้วบริเวณปลายยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นหนาๆนูนขึ้นมาคมเลยนะเราผมโฟกัสให้ดูบริเวณยันนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นหนาๆนะครับนูนขึ้นมานะครับคมเลยเห็นไหมยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะแล้วบริเวณปลายยันเนี่ยก็ติดกับขอบลวดลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยเขาก็จะตึงกว่าด้านหน้านะแล้วขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดยกสูงขึ้นมานะครับผมจะคนละสไตล์กับด้านหน้าเลยนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นผิวตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าเหรียญสวยๆกว่านี้นะครับผมก็จะเป็นเสี้ยนนะครับแนวนอนนะครับคมนูนขึ้นมานะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมันนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ยังคมอยู่นะเห็นไหมจะเป็นเสี้ยนนะครับขนแมวเนี่ยเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะของพื้นเนี่ยก็จะตึงนะแล้วตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเป็นเส้นลวดนูนนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมบริเวณตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับผมลักษณะนะครับก็จะเป็นลักษณะตัวหนังสือเนี่ยคมลักษณะแบบนี้ผิวเนี่ยก็จะตึงนะครับถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องนะครับลักษณะแบบนี้นะ ผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าท่านลูกค้าส่งพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับด้านบนฝั่งขวานะครับผมขอบด้านบนเนี่ยเขาก็จะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมผมเอียงให้ดูนะเห็นไหมพื้นเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณยันนะครับตรงกลางนะครับผมบริเวณยันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้ คมลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็นเส้นลวดนะครับคมแบบนี้นะลักษณะนะครับบริเวณตรงน้ำเต้าของท่านนะครับ บริเวณตรงน้ำเต้านะครับขวัญถุงเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเส้นขนแมวนะบริเวณตรงพื้นตรงเนี้ยในน้ำเต้านะครับจะต้องเป็นเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณตรงพื้นผิวนะครับผมพื้นผิวด้านนอกเนี่ยจะเป็นผิวตึงๆแล้วก็มีเส้นขนแมวนะครับลักษณะแบบนี้แต่บริเวณด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะเหนอะๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับในการพิจารณาของผมนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะก็จะเป็นข้างแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นข้างเรียบๆนะครับผมมุมด้านซ้ายนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมจะมีรอยแต่งตะไบนะครับเป็นข้างปั๊มนะครับแต่มีรอยแต่งตะไบขัดมันนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะรับเช่าทุกสภาพนะครับผมแล้วผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับ ตรงตูดเหรียญนะครับตรงกลางนะครับผม จดจำให้แม่นนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วผมจะพลิกนะครับผมมุมนะครับด้านบนฝั่งขวานะมุมด้านบนฝั่งขวานะครับก็จะเป็นข้างปั๊มนะครับแบบแต่งตะไบนะครับผมจะเป็นข้างมนๆลักษณะแบบนี้นะครับผม จะไม่ค่อยเห็นรอยปั๊มเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นขัดมันลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะในลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมตรงตูดเหรียญนะลักษณะนะครับตรงตูดเหรียญเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมการรีวิวของผมนะครับก็เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ